ผักเขียวนะฮะวันนี้กินผักนะครับพี่น้อง มันจะทำผักเขียวคั่วลังเคอนะเป็นผักเขียวคั่วแต่ว่า จะเป็นผักผักหลายๆชนิดเราก็เอาไปผัดนะครับ ไปผัดใส่ถั่วเน่าใส่มะเขือเทศนั่นคือผักเชี่ยวนะครับ พี่น้องเคยรู้จักไหมครับพี่น้องเนาะ อ่าผักเชี่ยวอาหารเย็นนะครับ แล้วก็ปลาเขาข้างวันเขาบอกว่าเขาอยากจะลองชิมดูว่าเขายังไม่เคยชิมผักเขียวคั่วของมนนะครับพี่น้องนิมนก็จะ ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเนาะว่าหมักเขียวเอาผักเขียวคั่วลังเคอนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ตอนนี้มนก็จะเลือกผักก่อนนะครับ สะอมนะก็มีผักกุดแล้วก็มี ผักกุดแล้วก็มีอันนี้นะฮะ ว่ามนอ่าเดี๋ยวทำไมมากคนเดียวแล้วทำไมต้องเยอะจังมน ถามให้ป้าเขาลองชิมดูนะคะเพราะว่าป้าเขาบอกว่าเขาอยากจะ หากินผักที่มนหงดูนะคะมนก็จะให้เขาลองกินดูนะฮะ นี่คือผักเสี้ยวนะครับ ยัดผักว่านมนของผักจากบ้านมนนะครับพี่น้องนะ มาได้ค่ะเขียว เฉยเลย ผักเสี้ยว ก็จะมีหลายๆชนิดแล้วก็จะเอาไปผัด นะครับ อร่อยมาก อุ้ยอ่อนๆนะฮะ ว่ามนยังกลับ ไปบ้านนอกยังนี่ภารกิจมนยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะต่อประปามาเราก็จะไปจ่ายค่า ค่าน้ำเขาด้วยนะครับแต่ว่าไฟยังไม่มา ก็ยังเหลือยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ อีกกี่วันก็ไม่รู้ว่า แล้ววันนี้มนก็ซื้อสายยางซื้ออะไรมาให้เขา ตอนน้ำประปามาให้เสร็จแล้วมนจะก็ถ้าไฟยังไม่มามนก็จะกลับลอยก่อนแล้วก็จะไปอยู่ที่ไลฟ์ หรือไปทำคลิปไป ทำอะไรอยู่ที่บ้านนอกนะฮะ ใส่ แล้วก็เจียวด้วยครับวันนี้ แซ่บ แล้วมนจะให้ชิมดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าวิธีการทำผักเขียวกุ้งเคยยังไงในมนก็ คลิปเก่ามนก็เคยทำให้พี่น้องดูเยอะนะครับ แล้วพรุ่งนี้มนจ่ายค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยค่าเขามาเก็บแล้วมนก็จะกลับเลย แล้วก็มา อะไรนะนะ มารอเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอเอาซิมที่ อ่าจินเคยติดต่อมาพอดีมนไม่เลยลงทะเบียนมันก็เลยติดต่อไม่ได้ตอนนี้ จินเขาก็เลยว่าเอ๊ะทำไมติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยก็คิดถึงกัน อยู่เนาะจะทำยังไงเนาะ บางคนก็ถามว่าดองอ่าดูสิมนอะ หน้าขึ้นฟ้าหมดเลย พัดแดดแล้วครับพี่น้องก็ทำงานเนาะ ถึงจะขี้เหร่ยังไงก็รักกันบ้างเด้อครับพี่น้อง บางคนก็ถามว่าเรามนไม่เข้าประเทศไทยหรอเขาเปิดแล้วแต่เห็นเขาว่ายังไม่เปิดเป็นทางการนะครับแต่ว่ามนก็ยัง ทำธุระไม่เสร็จนะฮะยังไงก็มนก็จะไปอยู่ ไม่ไปได้ไงแล้วเนาะแฟนเราอยู่นู่นนะครับ ทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟน จริงๆนะฮะ แล้วก็จะไปหาพ่อหาแม่ที่โคราช กับจินด้วยเนี่ย แต่ว่ามน ยังไปไม่ได้ตอนนี้เพราะว่า มันทำได้ถั่วลิสงไปตั้งเยอะอะไรอย่างถ้าเกิดมันไปแล้วมันไม่มีใครดูแลนะฮะก็ต้องเข้าใจ แต่บางคนก็เขาบอกว่ายังไม่เปิดเป็นทางการดังเมียวาลีเมสอดอะไรเงี้ยยังไม่เปิด แล้วก็จะมีผักอีหินอะไรด้วยนะฮะมันผักสลัดผักหลายๆอย่างนะครับ ผักเสี้ยวเนี่ยก็อร่อยมากเลย นะ ถ้าอย่างนั้นก็มนจะ ขอเด็ดผักแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินอย่างเดียวนะคะพี่น้องเนาะ อ่ะมาครับพี่น้อง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุกแล้วครับ ดูหน้าตาเลย เป็นอย่างนี้เลย พอดีว่ามันมืดไปนิดนึง โอ้ยไฟไม่มา แล้วกว่าจะเลือกผักเสร็จนะอืมอร่อย แล้วก็พริกตำเลย มันจำเป็นนะความจำเป็นจริงๆนะครับ เออพี่น้องก็จะบอกว่า มันมืดเราจะไม่ถ่ายให้ดูทำไมกลัวพี่น้องเขาว่าอย่างนี้เนาะ ก็มันอยู่ที่เชียงนา อืม มันกลับมาตอนเช้าเดี๋ยววันนี้มันข้างที่ ให้พงเหลือสิบห้าเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นไพ่เชียงแดดมันไกลไม่ขับไม่ทนครับ จะโทรหาจินซะหน่อย คิดถึงนะครับ ไม่ได้พูดอย่าไปกดมันนะ อีกอย่างนะไฟที่ ประเทศพม่ามันก็มันแบบ เขาให้แค่ถ้าเป็นแปดโมง สองทุ่ม เขาถึงให้ เขาให้แปดชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงต่อวัน ตอนนี้ยังไม่มาเลยเห็นป่ะ แต่ของบ้านมนเขายังไม่แล้วเข้าไง มันหมายถึงบ้านคนอื่นเขา อืม เขาใช้มือมาอ่ะ อืมอร่อยครับ แต่ว่ามันกินยากนิดนึงนะฮะ อืม เหมือนเราหมอนข้างที่นี่ดูความจำเป็นไม่ใช่แบบ ไม่มีไฟเอาข้างได้ไง ถึงจะห้องมนอ่ะ มันยังมีไฟแบบ ไฟแบบแต่อะไรนะ อันอยู่ในมอเตอร์ไซค์อ่ะ อันนู้นแต่นั้นก็ก็จะหมดละ เมื่อวานมนก็ลืมมาไปสั่งที่ว่าไปชาร์จที่บ้าน เขาเรียกว่า แบบอะไรนะไม่รู้จำไม่ได้ประเทศไทย อืม กินไม่ขนาดครับพี่น้องเนาะ มันจะกินต่อนะครับ มันขอลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามครับแล้วก็ขอโทษด้วยไม่สะดวก ด้วยความไม่สะดวกจริงๆครับ